สวัสดีครับ ผมก๊อตจาก Outdoor Rangsit นะครับ อ่า น้ำถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเดินป่านะฮะ เพราะว่าการดื่มน้ำเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น การที่จะแบกน้ำเข้าไปในป่า ก็มีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนัก ซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่นอน วันนี้ผมจึงมีเจ้า Grayl Geopress ครับมา รีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับ อันนี้เป็นขวดกรองนำ้ขนาด เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม วิธีการกรองเดี๋ยวผมจะกรองให้ลูกค้าดูนะครับ ผมแนะนำวิธีการกรองนะ ให้เปิดฝาออกลมจะได้ออกมา จะได้ไม่ ดันมาก ปิดฝากัน ขั้นตอนแรกก็ดึงออกมาเลยครับ ไอตัวนี้จะเป็น ไส้กรอง ของตัว Geopress อันนี้เป็นห้องนำ้สะอาด ส่วนนี้เป็นใช้ตักน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ก็ง่ายๆครับ ตักน้ำเลย มันจะมีบ้างกำหนดว่าควรประมาณเท่าไหนเท่านี้นะครับ แล้วก็พอตักมาก็ ใส่ ไส้กรองลงไป แล้วก็ดันกับพื้น เปิดฝาเลยฮะ อันนี้ก็คือน้ำที่ถูกกรองมาแล้วนะครับ จะมาอยู่ในห้องนำ้สะอาดอย่างนี้ จากนั้นก็สามารถดื่มได้เลย รสชาติก็ปกติครับ เหมือนน้ำที่บ้านเลย ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ้า Grayl Geopress อ่าถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อร้าน Outdoor Rangsit ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada Shopee หรือว่าทางเพจ Facebook Outdoor Rangsit อ่า พี่หนึ่ง พี่เอฟ พี่เดี่ยวก็ยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ